ละอองใจในม่านเพลิง ตอนที่สอง เดินเข้ากับดัก ดูแลหวานให้ดี ทดแทนที่พ่อไม่เคยดูแลน้องกับแม่ของเขา ส่วนอีกเรื่อง พ่อพูดมาเถอะครับ อะไรที่ผมพอจะทำได้ ผมรับปาก เคยบอกแกไว้นานแล้ว แต่แกว่ามันไร้สาระ แต่งงานเหรอครับ มันเป็นคำสัญญาระหว่างลูกผู้ชาย คุณศักดิ์ชัยขอช่วยครอบครัวของเราเอาไว้เยอะ เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ อีกอย่าง ผมไม่รู้จักลูกสาวของเขาเลยสักนิด กระทั่งคนที่ชื่อศักดิ์ชัย ก็เคยเห็นแค่หน้า เพลิง คำสัญญามันไม่มีวันจางหายหรอกนะ ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อมัน และคนอย่างพ่อก็ไม่เคยผิดคำพูด พ่อดีใจที่มีแก เชื่อว่าทั้งหมดพ่อสักคน ทุกอย่างมันก็ยังคงไปได้ด้วยดี พักผ่อนเถอะครับ วันนี้พ่อพูดมากเกินไปแล้ว เรื่องหวานพ่อไม่ต้องเป็นห่วง น้องโทรหาผมอยู่บ่อยๆ ช่วงไหนที่ผมขึ้นไปกรุงเทพ ก็จะแวะไปหากันตลอด แต่งงานกับลูกคุณศักดิ์ชัย พ่อพูดจริงจังไม่ได้พูดเล่นนะ ตอนนี้แกยังโสด ลองทำความรู้จักกับน้องเขาดูก่อนก็ได้ โสดก็จริง แต่ผมยังไม่คิดจะหาบ่วงมาผูกรัดคอ พ่อบอกศักดิ์ชัยเอาไว้แล้วว่า ถ้าลูกคนแรกเป็นผู้ชาย แล้วเขามีลูกสาว เราจะให้แต่งงานด้วยกัน ทางโน้น เขามีเชื้อจีนเยอะ ก็เลยค่อนข้างที่จะยังเชื่อเรื่องคลุมถุงชน เขากับคุณหญิงปรุงจิต ก็ถูกจับคู่มาเหมือนกัน แต่ผมคนไทยแท้ ไอ้ลูกคนนี้นี่ ปลายนิ้วหนา เคาะลงที่บนพวงมาลัยรถ ระหว่างติดไฟแดง หวนนึกไปถึงคำพูดของบิดา ก่อนที่ท่านจะจากไปหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์กว่าๆ แน่นอนคนอย่างพลาทิพย์ไม่มีคำว่าบิดพลิ้วเด็ดขาด เขาทำตามคำสั่งที่พ่อบังเกิดเกล้าสั่งเสียเอาไว้ อย่างน้อยๆ มันก็อาจจะทำให้ท่านจากไปได้อย่างสงบ พอจะจำได้อยู่ว่า เมื่อก่อนฐานะทางบ้านค่อนข้างไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ก็จริง แต่ก็เริ่มมาจากเลขหลักเดียว จนกระทั่ง มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยธุรกิจครอบครัว ถึงได้มั่นคงมากขึ้น จากคำบอกเล่าของคนเป็นพ่อนั้น ศักดิ์ชัยไม่ได้ให้แค่ยืมทรัพย์ ทว่ายังสอนเรื่องการลงทุน รวมไปถึงการบริหารต่างๆ เขาคือเพื่อนกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่น พอเรียนจบ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเจอกันอีกครั้งได้อย่างไร ไม่ได้เซาซีถามเอาความ แต่ใครจะไปรู้ว่า อีกฝ่ายจะมาร่วมงานศพ แถมยังเกริ่นๆถึงเรื่องสัญญา ที่บิดาเขาเคยพูดเอาไว้ เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงๆนะ เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมศักดิ์ชัยถึงพยายามดึงตัวเขาไปเป็นลูกเขยนัก จะว่ามีปัญหาทางธุรกิจก็ไม่ใช่ เพราะได้ข่าวว่าตอนนี้ ลูกชายคนโตขึ้นแทนบริหารแทนเสียแล้ว ผมจะมั่นกับลูกสาวของคุณลุงแต่มีข้อแม้ ว่ามา อยากศึกษานิสัยใจคอกันก่อน อีกอย่างผมไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าผมเป็นคู่มั่น ทำไมล่ะ เธอจะต่อต้านเอานะครับ ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าดรัญญาเธอเป็นคนสวยและค่อนข้างที่จะไว้ตัวคนหนึ่ง เขาจงใจทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องบังเอิญ จนในที่สุดเธอก็เริ่มรู้ตัวและเริ่มเปิดใจให้มากขึ้น ถ้าจะเป็นเรื่องบังเอิญก็คงจะมีอยู่อย่างหนึ่งดรัญญานั้นเรียนที่เดียวกับมัทุรส หนำซ้ำยังเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมันอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกของผู้หญิงซึ่งเรื่องนี้เขาไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งดรัญญาไม่มีวันรู้ว่าทุกครั้งที่เธอพูดให้ร้ายมัทุรส คนฟังอย่างเขานั้นยิ่งมองเห็นบางอย่างชัดเจนขึ้นมา พี่เพลิง จะทนใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนั้นได้จริงๆหรอคะ ใช่ มัทุรสพูดถูกเขาคงจะทนไม่ได้ คำสั่งเสียของบิดามีเพียงสองข้อ หนึ่ง คือดูแลมัทุรสให้ดีที่สุด และสอง ให้เขายอมรับมั่นกับลูกสาวของศักดิ์ชัยแล้วก็แต่งงานกัน ในเมื่อมันเดินทางมาถึงจุดนี้ หากต้องตัดออกสักข้อพลาทิพย์ไม่มีความลังเลเลยสักนิด พ่อคงไม่รักคำสัญญามากกว่าลูกสาวตัวเองใช่หรือเปล่า ในเมื่อเจ้าหล่อนเล่นงานน้องสาวเขาเกือบตาย ดังนั้นสิ่งที่จะตามมาผลลัพธ์ก็คงจะไม่ต่างกันนัก ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิดยังมีแสงสว่างตามทางพอให้มองเห็นหญิงสาวร่างเล็กที่กำลังนั่งอยู่บนม้าหินอ่อนบริเวณสวนสาธารณะ จากที่ได้คุยกันล่าสุด พลาทิพย์พอจะเดาออกว่าดรัญญานั้นกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก สอดส่องมองไปรอบๆกลับไม่พบรถยนต์คู่ใจของเจ้าตัว ชายหนุ่มเหยียดยิ้มคิดว่าสิ่งที่คาดคะเนเอาไว้คงไม่ต่างจากที่คิดเอาไว้ในตอนแรก เพลิง พราทิพย์เห็นใบหน้างามเปรอะเปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตา ไม่เหลือเขาผู้หญิงใจซามที่ตามไปราวีน้องสาวเขาถึงโรงพยาบาลเลยสักนิด คนอย่างดรัญญาน่ะ สมควรเจ็บปวดมากกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว นายพาฉันไปหน่อยได้หรือเปล่า เธอพอจะมีเงินในบัญชีอยู่บ้าง โชคดีที่ตรงสมัยนี้กดเงินที่ตู้แบบไม่ใช้บัตรก็ได้ หากมีโทรศัพท์ผูกกับบัญชีนั้นไว้ก่อนอยู่แล้ว แต่จำนวนเงินที่เช็คดูนั้นก็ไม่ได้มากมายถึงจะขนาดดำรงชีวิตได้ตลอดไป ก็คงจะต้องหางานทำสักงาน จะมีปัญหาก็ต้องส่วนเอกสารสำคัญเธอไม่ได้ติดตัวมาเลยสักอย่าง แล้วจะไปไหนล่ะ หมอชิด นึกถึงถ้อยคำฟาดฟันดรัญญาก็ยิ่งชอกช้ำน้อยเนื้อต่ำใจเหลือเกิน บางทีการออกมาอาจจะมีความสุขมากกว่าทนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของเรา พลาทิพย์แซงถอนหายใจ ยกมือสองข้างจับบ่าของหญิงสาวเอาไว้ มองจากมุมนี้เขาเห็นได้ชัดเลยว่าดรัญญาตัวเล็กกว่ามัทุรสเสียอีก แต่ความร้ายกาจนั้นอาจจะมากกว่าหลายเท่า ทะเลาะกับคนที่บ้านรุนแรงขนาดไหนกัน ถึงได้อยากหนีออกจากบ้านแบบนี้ ฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ แค่ต้องการไปพักผ่อนสักพัก ไม่ได้หนีออกจากบ้านเสียหน่อย พักผ่อนอะไร ถึงไม่มีสัมภาระติดตัวมาเลยสักอย่าง ถ้านายไม่พาไปก็ปล่อย ฉันจะนั่งแท็กซี่ไปเอง ช่วยไม่ได้ มันประจวบเหมาะพอดีทุกอย่าง โดยที่เขานั้นไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรด้วยซ้ำไป ถ้าจะโทษก็คงต้องโทษโชคชะตาของเธอเองแหละ ที่เดินเข้าปากเสืออย่างเขาไง อยากบอกว่าเข้าไปแล้วไม่มีสิทธิ์ได้ออก นอกจากเขาจะเป็นฝ่ายสำรอกออกมา และกว่าจะถึงวันนั้น ดรัญญาจะต้องได้รับบทเรียนชนิดที่ว่า ชาตินี้ไม่มีวันลืมได้ลง ขึ้นรถ แล้วค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน ตลอดทางไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจากปากของหญิงสาว ดวงตากลมเหม่อลอยออกไปไกล ในขณะที่ข้างในใจนั้นเต็มไปด้วยคำถามว่าเหตุใดเธอต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้กัน บางทีเธอก็อยากจะหลุดพ้นจากวงจรอึดอัด แต่ไม่เคยทำได้เลยสักครั้ง หิวหรือเปล่าล่ะ เสียงเข้มดังขึ้น ที่ถามไม่ได้เป็นห่วงแต่อย่างใด แต่เป็นการบอกไกลๆว่า เขาต้องการสารอาหารลงท้อง ครั้งนี้ดูท่าเจ้าตัวจะทะเลาะกับคนในครอบครัวอย่างหนัก ฉันไม่หิว แต่ผมหิวแล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ นายแวะหาข้าวกินก่อนก็ได้ ฉันจะนั่งรอบนรถ พลาทิพย์จอดเทียบข้างทาง ส่งผลให้คนตัวเล็กถึงกับขมวดคิ้ว เมื่อเห็นสภาพร้านอาหารด้านหน้า เหลือบมองชายหนุ่มแวบหนึ่ง ไม่คิดว่าเขาจะกินของพวกนี้ได้ มันก็แปลกใจเล็กน้อย เพราะตั้งแต่รู้จักกันมา เธอกับเขานั้นมักจะกินข้าวกันตามร้านที่ติดแอร์เสียมากกว่า ข้างถนนแบบนี้น่ะ ไม่เคยเลยสักครั้ง ดึกแล้วแถวนี้มันหากินยาก เขาตอบเหมือนรู้ว่าเธอกำลังสงสัยเรื่องอะไร ลงเถอะ เรายังต้องเดินทางอีกหลายชั่วโมง เดี๋ยวจะหิวเอาเสียก่อน จะไม่ท้องเสียใช่หรือเปล่า ดรัณว่าอย่างกล้าๆกลัวๆ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยนั่งกินตามข้างถนนนะ แต่นานๆถึงจะกินสักที และกินเมื่อใดมักจะท้องเสียแทบทุกรอบ ผมแวะปั๊มให้คุณได้ นั่นมันไม่ใช่คำตอบที่ดีเลยสักนิด อดที่จะแขวะชายหนุ่มไม่ได้ เธอเห็นเขายกยิ้มจางๆ ก่อนจะพยักพเยิดหน้าให้ลงจากรถไป สุดท้ายก็ต้องยอมตามไปติดๆทั้งสองคนใช้เวลากับอาหารมื้อดึกไม่นานมากนัก ก็ออกเดินทางกันต่อ ไม่ทันจะได้ถามว่าจะพาไปที่ไหนกันแน่ หนังตาของเธอนั้นก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนอนเถอะอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงคงเช้าพอดีนะ คนขับรถบอกโดยไม่หันมามองหน้ากัน สรุปจะไปที่ไหนกันแน่ นายไม่ได้จะพาฉันไปขายใช่ไหมดรัญญานอนตะแคงข้างหันไปหาชายหนุ่ม นึกขอบคุณพลาทิพย์ในวันที่แย่ที่สุดอย่างน้อยเธอก็ยังคอยมีเขาอยู่ข้างๆ ถ้าผมจะพาคุณไปขายนะ รับรองได้เลยว่าผมจะเป็นลูกค้าคนแรก เพลิงล้อเล่นนะ เสียงทุ้มบอกพร้อมกับยื่นมือมาขยี้ผมของเธอ จะพาไปพักผ่อนหย่อนใจ รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆ ฉันไว้ใจนายนะดรัญญาอุ่นใจไม่น้อยเมื่ออีกฝ่ายหันมาส่งยิ้มให้กัน ตั้งแต่รู้จักกันมาภาราที่เป็นที่ปรึกษาดีมาโดยตลอด เขายอมรับฟังปัญหาของเธอทุกเรื่องในขณะที่คนอื่นไม่เคยสนใจ มันก็นานเกือบปีแล้วหลังจากที่โดนแทงข้างหลังจากคนที่ไว้ใจที่สุด ยอมรับเลยว่า กลัวการเปิดใจอีกครั้ง เธอไม่เคยยอมให้ใครเข้ามาอีก และผู้ชายคนนี้เป็นคนแรก ขอบคุณมากเลยนะเพลิง ลืมตาอีกทีก็ตอนที่รถยนต์จอดสนิทท้องฟ้าเริ่มสว่างบ่งบอกได้ว่าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว พลาทิพย์พาเธอมาแหล่งซื้อของคล้ายๆกับตลาดแล้วแยกกันจับจ่ายซื้อของใช้ส่วนตัว บอกไม่ถูกเลยว่าตัวเองนั้นกำลังรู้สึกอย่างไรเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วไม่พบว่ามีสายจากทางบ้านสักสายดรัญญาแค่นยิ้มถามว่าตัวเองกำลังหวังอะไรอยู่กันแน่ หญิงสาวใส่หน้ายิ้มยิ้มปัดเรื่องกวนใจออกไปจัดการเบิกเงินสดติดตัวเอาไว้ส่วนหนึ่งเผื่อมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมา สายชาร์จแบตเธอก็ซื้อติดตัวเอาไว้ ดูแล้วยามนี้โทรศัพท์น่าจะสำคัญที่สุด ซื้อครบหรือยัง พราทิพย์รออยู่ที่รถก่อนแล้ว ครบแล้วล่ะไปกันเลยหรือเปล่า ได้ เจ้าของร่างสูงช่วยเธอถือของและเดินนำหน้าไป ท่ามกลางความงุนงงของหญิงสาว เดี๋ยวเพลิง เราไม่ขับรถกันไปเหรอ เราจะนั่งเรือไปกัน ปลายนิ้วชี้ไปอย่างท่าเรือดรัญญามองไปรอบๆตอนแรกเข้าใจว่าเขาพามาพักผ่อนที่ทะเล อาจจะเป็นบ้านพักละแวกนี้แต่ไม่คิดว่าจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไป ความงามรอบตัวทำให้ดรัญญาลืมความเสียใจลงไปได้บ้าง เครื่องมือสื่อสารถูกปิดเพราะคิดว่ายังไงก็คงจะไม่มีใครโทรตามมาอยู่ดี เหลือบมองชายหนุ่มข้างกายก็ได้แต่ครุ่นคิดว่าเหตุใดเธอถึงกล้าที่จะมากับเขาสองคน ทั้งที่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น มองหน้ากันแบบนี้อยากได้อะไรล่ะ คนที่ตกอยู่ในภวังค์ถึงกับสะดุ้งเฮือก อายแสนอายเมื่อโดนจับได้ หญิงสาวเชิดหน้าขึ้นแล้วไหวไหล่เล็กน้อย ไม่ได้มองสักหน่อย จะโทรบอกที่บ้านก่อนไหม ที่ที่เราจะไป มันไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์นะ นายจะพาฉันไปที่ไหนกันแน่ ทำไมมันถึงได้กันดารขนาดนั้น รู้แบบนี้ขอแยกตัวเดินทางเองคนเดียวดีกว่า แต่ถ้าจะให้กลับลำตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ เพราะอยู่กลางทะเล เกาะส่วนตัวของผมเองน่ะ พลาทิพย์บอกพลางยกยิ้ม สังเกตคนตัวเล็กไปในตัว ทว่าหญิงสาวไม่มีความตื่นเต้นใดๆให้เขาได้เห็น ดรัญญานั้นยังคงทำหน้าบูดราวกับไม่พอใจนัก ไหนนายบอกว่าที่บ้านทำธุรกิจสวนปาล์ม อันที่จริงแล้วเธอไม่ได้สนฐานะอะไรของเขาหรอกนะ เพียงแต่ถ้าหากในอนาคตความสัมพันธ์ของเธอกับเขาไปด้วยกันได้ดีจะได้ไม่ลำบากตอนที่คนในครอบครัวรู้เข้า ตัวอย่างก็ของธนาโชติมีให้เห็นมาแล้ว แล้วคนอย่างผมจะมีเกาะส่วนตัวเพิ่มไม่ได้หรือไง ก็ถ้ามันจะส่วนตัวจนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ฉันว่ามันลำบากเกินไปไหม นายพาฉันมาทำอะไร เสียงหวานอดครวญยิ่งทำให้ชายหนุ่มพึงพอใจ ชีวิตของดรัญญาไม่เคยเจอกับความลำบากมาก่อน เกิดมาท่ามกลางความมั่นคงถึงล้มก็ยังคงมีพรมนุ่มๆคอยรองรับ ต่างจากน้องสาวของเขา ซึ่งความเพียบพร้อมของหญิงสาวไม่อาจขัดเกลาจิตใจของเธอได้ ถึงได้ทำแต่เรื่องเลวๆเป็นฆาตกรพรากชีวิตบริสุทธิ์ในท้องมัทุรสไปอย่างไม่มีวันกลับ แถมยังลอยหน้าลอยตาใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่รู้สึกผิด ในขณะที่ครอบครัวพยายามปกปิดความผิดของเจ้าหลอน กลายเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ทั้งที่มันไม่ใช่เลยสักนิด ใครไม่เอาเรื่องแต่เขาจะเอา ลืมบอกว่าที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ปั่นไฟใช้ นายล้อฉันเล่นหรือเปล่าเพลิง แล้วแบบนี้ถ้ามันร้อนๆล่ะจะทำยังไง ให้นอนเหงื่อไหลโชกอย่างนั้นใช่หรือเปล่า เธอไม่ชอบความลำบากและไม่สู้กับความร้อนด้วย เปล่าฉันพูดจริง ฉันจะกลับ นายสั่งให้คนขับเรือวกกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่าพูดไม่รู้เรื่องนะ ก่อนจะมาก็ถามแล้วเธอบอกว่าไปที่ไหนก็ได้ ขอที่สงบสงบ พลาที่ปรามเสียงแข็งเล่นเอาอีกฝ่ายชะงัก แต่ฉันไม่รู้นี่ว่ามันจะไม่มีไฟใช้ ไฟน่ะมีใช้ มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นสักหน่อย ตัดขาดจากโลกภายนอกดูบ้าง จะได้เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงกันแน่ อยู่ที่นั่นไม่มีใครคุ้มกะลาหัว อยากจะรู้นักว่าเธอจะเก่งได้สักกี่น้ำ ไอ้สันดานที่ชอบเหยียดคนอื่น รวมไปถึงรังแกคนอื่นด้วย จะได้รับการเอาคืนเป็นร้อยเท่า นายพูดอะไรกันแน่ ความในคำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกๆหมายถึงจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากๆพลาทิพย์เลียริมฝีปากก้นด่าตัวเองในใจ ที่เผลอหลุดแสดงอาการอย่างที่ใจคิดออกไป มันยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดไพ่ความจริง ใจเย็นๆได้แต่บอกตัวเองเอาไว้ คิดจะทำให้ผู้หญิงคนนี้คานเข่าเข้ามาขอร้องต้องค่อยๆแล่เนื้อออกทีละนิด เขาพอจะรู้ว่าจุดอ่อนของดรัญญาอยู่ตรงไหนกัน อย่างหงุดหงิดนักเลยนะไปถึงแล้วเดี๋ยวจะติดใจ ตั้งแต่เริ่มคุยกับเธอมามันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยกว่าผู้หญิงคนอื่นๆดรัญญานั้นค่อนข้างที่จะไว้ตัวและหยิ่งทะนง เธอไม่คิดจะง้อคนอื่นสักนิด นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มเพื่อนๆบอยคอตจะเลิกคบไปในที่สุด มนุษย์ทุกคนไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับคนตรงหน้าคิดอยู่ว่าเธอยังมีความเป็นคนบ้างอยู่หรือเปล่า ทางที่มัทุรสเพิ่งจะเจ็บตัวปางตายแต่ดรัญญาไม่พูดถึงเลยสักคำดรัญญาคิดมาตลอดว่าการพบกันระหว่างเขากับเธอนั้นคือเรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องตลกที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมาเลยก็ว่าได้ บนโลกใบนี้น่ะไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่คำว่าจงใจให้เกิดขึ้น ทุกอย่างก็แค่แผนเท่านั้น กว่าเหยื่ออย่างเธอจะรู้ตัวป่านนั้นก็คงจะโดนเขาเฉือนเนื้อออกจนหมดตัวไปแล้ว ที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อนปล่อยความคิดให้ล่องลอยไปไกลก็จริง แต่ว่ามันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยสักอย่าง บนเกาะนี้มีบ้านอยู่เพียงไม่กี่หลัง และหลังที่ดูจะใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นบ้านของชายหนุ่มอย่างไม่ต้องสงสัย นายมาบ่อยหรือเปล่า ก็มาทุกปี มันเป็นที่ปลีกวิเวกสำหรับเขา คนนอกไม่สามารถลุกล้ำเข้ามาได้ และเพราะเหตุผลนี้เขาจึงเลือกพาดารัญญามาที่นี่ยังไงล่ะ ไม่ใช่เพราะความต้องการเป็นส่วนตัวอะไรหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่จะทำให้เธอหนีไปไหนไม่พ้นยังไงล่ะ ถ้าอยากหนีจริงๆก็ต้องว่ายน้ำโต้คลื่นกลับไปเอง หมดแรงก็จมตายอยู่กลางทะเลนั่นแหละ เดาว่าผู้หญิงแบบนี้คงไม่กล้าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงแน่นอน จากนี้ต่อไป ได้เริ่มนับถอยหลังวันเปิดฉากนรกบนดินเสียที แล้วสวนปาล์มของนายล่ะไม่ต้องไปดูแลเหรอ คนถามพูดโดยไม่มองหน้าเพราะกำลังสำรวจบ้านไปทั่ว ผมอยากพักผ่อนบ้างไม่ได้หรือไง ทำงานมาทั้งปี ข้าวของที่ซื้อมาถูกวางบนพื้น หางตาเหลือบเห็นคนของตัวเองมาด้อมๆมองๆ แต่พลาทิพย์ปัดมือไล่ให้กลับไปก่อน เพลิง เสียงหวานตะโกนร้องเรียกเหมือนจะดังมาจากห้องนอน ทำไมมีแค่ห้องเดียวล่ะ แล้วทำไมต้องมีหลายห้องดรัญญาเดินกลับมาด้วยใบหน้าไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก เห็นเธอเป็นคนแบบนี้แต่เรื่องผู้ชายก็ไม่ได้ไวไฟขนาดนั้นหรอกนะ แล้วนายจะนอนตรงไหนล่ะ บนเตียง เจ้าของร่างสูงตอบสั้นๆ ใจนึกรำคาญความเรื่องมากของหญิงสาว ที่นี่บ้านผมนะ และผมไม่มีวันยอมนอนบนพื้นแข็งๆแน่นอนพลาทิพย์สบตากลมโตแล้วดึงเธอเข้ามาใกล้ ทว่ากลับโดนเจ้าตัวมองค้อนยกใหญ่ บางครั้งเขาก็นึกหมั่นไส้ผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน ราวกับว่าเธอรู้ว่าตัวเองมีเล่ห์ล้นเหลือ พอที่จะทำให้คนอยู่ใกล้เผลอตัว อันที่จริงเขาเองก็เผลอไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน มันคงจะดำเนินไปได้ด้วยดีตามคำสัญญาที่ผู้ใหญ่ให้เอาไว้ ถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นกับมัทุรสเสียก่อน เชื่อเถอะว่าต่อให้คุณนอนอีกห้องถ้าผมจะทำขึ้นมาจริงๆคิดว่าจะรอดหรือยังไง ที่นี่ถิ่นผมนะ คิดจะดื้อระวังโดนกำราบ ชายหนุ่มใช้หลังมือเคาะเข้ากับหน้าผากมน แก้มใสนั้นแดงระเรื่อขึ้นก่อนที่เธอจะสะบัดตัวนี้ไปอีกด้าน พลาทิพย์ปล่อยให้ดารัญญาสำรวจบนเกาะนี้อย่างพอใจ ถามอะไรก็ตอบตามความจริงส่วนเจ้าตัวนั้นเลิกสงสัยไปเองจากนั้นจึงบอกให้หญิงสาวเข้าไปนอนพักผ่อนหลังจากที่เดินทางมาหลายชั่วโมง ส่วนเขานั้นจะขอจัดการธุระส่วนตัว โดยสัญญาเอาไว้ว่าจะไม่ลักลอบเข้าไปในห้องระหว่างที่เธอนอนหลับ ตื่นอีกทีดูเหมือนพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เจ้าของเกาะสั่งให้อาบน้ำอาบท่า ซึ่งพอเดินออกมาในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเธอคิดว่ามันถือเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ อย่างน้อยก็คือโอ่งน้ำกับขันตรงหน้านี่ไง ดรัญญาผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโปร่งๆ ตัดสินใจเลือกทางนี้เองก็ต้องยอมปรับตัวกับสิ่งที่กำลังเผชิญ ใช้เวลาไม่นานนัก เจ้าของร่างบางถึงเดินออกมาจากห้องน้ำ ในสภาพที่ดูแปลกออกไป พลาทิพย์มองอย่างไม่วางตา อาจเป็นเพราะเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ พาให้เขานึกขันเหลือเกิน ไม่เคยเห็นคุณแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันตลกมากหรือเปล่า พอโดนทักแบบนี้ร้อยทั้งร้อยผู้หญิงที่ไหนก็หมดความมั่นใจทั้งนั้นเสื้อยืดตัวใหญ่กับกางเกงขาสั้นขอบอย่างยืดที่ซื้อแบบนี้ก็พอเห็นว่ามันถูกและน่าจะใส่สบาย ไม่หรอกมานั่งนี่มา ชายหนุ่มตบที่นั่งข้างๆก่อนที่หญิงสาวจะยอมเดินมาหย่อนสะโพกแล้วนั่งลง เวลามาที่นี่นายทำอะไรบ้าง อยู่เรื่อยๆเอื่อยๆแบบนี้น่ะเหรอ พอดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ทำ เหมาะแก่การปลีกวิเวกแบบที่ตัดขาดจากโลกภายนอกจริงๆ ถ้าลองเปิดโทรศัพท์ดูก็พบว่ามันไม่มีสัญญาณ เวลาพักสมอง ผมมักไม่อยากจะทำอะไรเลยสักอย่าง สังเกตว่าข้างๆพลาทิพย์มีขนมหลายถุง รวมถึงยี่ห้อเครื่องดื่มด้วย เขาคงซื้อมาตอนที่แยกกับเธอกระมัง แล้วนายจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนหรอ เธอเองก็ยังไม่ได้คิด ไม่ได้วางแผนกับชีวิตในวันข้างหน้า อาจจะต้องโทรหาพนม แล้วขอให้ส่งเอกสารจำเป็นมาให้ แต่ตอนนั้นก็คงต้องมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเสียก่อน แก้วใส มีน้ำสีอัมพันอยู่ก้นๆ ถูกโคลงไปโคลงมา ในตาคมกริบจ้องมองเงาสะท้อนของหญิงสาว และยกยิ้มขึ้นมาเล็กน้อย เขาชอบเวลาที่ได้เป็นฝ่ายออกไล่ล่า โดยที่เหยื่อไม่ทันได้รู้ตัว นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณอยากอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่ ฉันอยากหางานทำนะแต่ไม่ได้เอาเอกสารสำคัญมาด้วย แม้กระทั่งบัตรประชาชน ผมถามอะไรหน่อยเหอะ ชายหนุ่มเปลี่ยนท่านั่ง หันหน้าเข้าหาคนตัวเล็ก ถึงขนาดรีบออกมา จนไม่ได้พกของสำคัญมาด้วย คุณทะเลาะกับที่บ้านเรื่องอะไรกันแน่ แค่อยากจะรู้ว่า เธอจะยอมเปิดปากบอกความจริงหรือเปล่า จบไปแล้วนะคะทุกคนกับละอองใจในม่านเพลิงตอนที่สอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ตอนแรกก็อาจจะมีความเหนื่อยๆสักนิดนะคะทุกคน แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยขอบอกไว้เลยนะคะว่าดราม่าหนักหน่วงแน่นอนค่ะทุกคน นางเอกของเราก็ไม่ค่อยจะยอมใคร ส่วนพระเอกของเราก็ไม่ยอมใครเหมือนกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าพระเอกรู้ความจริงเนี่ย น่าจะดราม่าหนักๆแน่นอนค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจแบบเป็นหนังสือนะคะทุกคน ก็ยังมีเป็นเล่มอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็เราก็ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทักมาที่เพจ Facebook ได้เลย ส่วนช่องนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์หรือว่ากดติดตามเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมากๆเลยค่ะ